สวัสดีครับน้องครับ เดี๋ยวพี่อัยจะเข้าออเดอร์ สักหนึ่งออเดอร์นะครับ สักหนึ่งออเดอร์นะ ออเดอร์เดียวนะครับ ออเดอร์เดียวแล้วจะจบงานนะครับ ปิดบวกมา นิดหน่อยนะครับ ปิดบวกมานิดหน่อย อ่าโอเค อ่ะ ตอนนี้กราฟนะ กราฟลงมาหาแนวรับเดิมนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะรอดูกันนะ ภาพรวมของมัน ภาพรวมของมัน กราฟมันวิ่ง sideway แต่ตอนนี้มันปรับตัวขึ้นนะครับ ปรับตัวขึ้น high ขึ้นไปสร้างอยู่บนนู้นนะครับ ตรงนี้มันจะลงมาแค่สร้าง low หรือเปล่านะครับ น่าจะปรับตัวขึ้นมากกว่า อ่า ลงมาหาแนวรับนะครับ ข้างล่าง จะเข้าออเดอร์เดียวนะครับ น้องๆ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับ อ่า อ่ะ ดูซิจะผ่านไปได้ไหมนะครับ ทะลุแนวเส้น grid รับลงมานะครับ แต่เป็น grid ย่อยนะฮะ เป็น grid ย่อย อ่า อ่ะ แท่งนี้ลงมายืนยันแนวนะครับ ว่าแนวนี้ไม่ยอมให้กราฟผ่านนะครับ อ่อนแรงด้วยนะครับ ถ้าปิดเป็นโดจิเดี๋ยวจะซ้ำนะครับ อ่า มันอ่อนแรงลงมาหาแนวรับแล้วไม่สามารถผ่านแนวรับไปได้นะครับน้องๆอ่ะมาพี่อัยกดแล้วนะครับ ดูซิว่าจะ อ่าเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับนะ แล้วมันลงต่อเนื่องมานะครับ ตอนนี้อ่อนแรงลงมาหาแนวรับนะครับ ไม่สามารถ ทะลุแนวรับได้ก็เลยกดสวนที่แนวนะครับ ไปหนึ่งออเดอร์ เข้าออเดอร์เดียวนะครับ เข้าออเดอร์เดียว อืม เป็นยังไง อ่ะ อุ่นใจนะครับ เข้าถูกจังหวะนะครับ ถูกจังหวะ ไม่น่ามีปัญหานะครับ ไม่น่ามีปัญหาขึ้นไปแบบนี้นะฮะ อ่า มันมีแท่งยืนยันแนวนะครับ บ่งบอกว่าตรงนี้มีแรงซื้อนะครับ รออยู่จริง ลากันที่หนึ่งออเดอร์นี้นะครับน้องครับ อ่า สวยงามนะครับ อ่า ก็ อ่า ค่อยๆเก็บมานะ ก็มีแพ้บ้างอะไรบ้าง แต่ก็ยังปิดบวกนะครับ ก็ อ่า ลากันที่หนึ่งออเดอร์นี่แหละนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับผม